มาต่อกันเลยครับกับความมันจากคลิปที่แล้วเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยกำลังเดือดเลยครับมาดูกันดีกว่าว่า AX ของเราเนี่ยจะได้ออกจาก map หรือเปล่าถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยและใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นรับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนลดสูงสุดถึง 30% กันเลยทีเดียวและยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม Line @AppleMint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลย เราโดนยิงมานะเมื่อกี้ใช่ปะ แป๊บหนึ่งผมเอาไว้นี่ก่อน ปืน MUMP
จริงเหรออันนี้อาร์คกับตมอสนี่
โอ้ได้อัพมากระบอก สวยว่ะสวย
อุ้ยอุ้ย
ปรับภาพอะไรปรับภาพ ultra ครับ Ultra HD แผ่นซีดี
อยู่ในบ้านนี้ก็ได้ไหมเนี่ยตมอส
ไม่แน่ใจวะ
อยู่ไหม
ได้ปะวะ ได้ปะวะ
ยังไม่ได้
ไม่ได้ไม่ต้องให้ไปอยู่โล่งๆเฮ้ย
เฮ้ย
กิมชิบหายแล้ว
ผ่านแล้ว
โอ้ย
จะพูดกับเรากู
โอ้ยกูว่าแล้วเกมชิบหายแล้วเข้าบ้านก่อน แม่ง เราจะมาหักเหลี่ยมโหดอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยฟาร์มมาตั้งนานอะ เหลือกี่นาทีวะ กี่นาทีวะกิม13 วิ
3 วิไปมาเร็ว
ยิงกูยิงพวกกูสิวะยิงพวกกูสิวะ ยิงพวกกูสิวะ
วาย
<laughs>
ฮ่าซื้อออก200,000ดีวะ
เป็นไงล่ะครับจุดออกนี่ต้องระวังเลยสไนโคตรเยอะเลยฮะ
อีก
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ยโดน โดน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 ไวลุกแล้วไวลุกแล้วไวลุกแล้วเก็บเก็บเก็บ โดน
โอ้ย
โดน ไวลุกแล้วไวลุกแล้วไวลุกไวลุกแล้วเก็บ ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ดิมันไปขวา
เอาเนี่ย
แม่งเอ้ยยิงไม่ได้ พวกกูก็ตามไม่ปล่อยอะ ตรงเลยเออเออเออกิฟ เออกิฟ เฮ้ยกิฟ
เอาลงเลยลงรถลงรถ
เออ
5 นัดพอดี นี่ ไปไหน ไปไหนตัวทีด้วย
ต่อยมึง กันล่ะหนีหรอหนีหรอ
สักทีสักที
หนีหรอเดี๋ยวนะ
ดี
หนีหรอ หนีหรอ
ไม่ปล่อยด้วยไง ออกแล้ว
อย่าหนีมันเปลืองแรงไอ้น้อง
แรงกว่ากิม <laughs> ผมตัดหน้าหมดอะ ให้ชีวิตดีโดนยิงทิ้งอะผมอะ
แกเคยมีใจให้ตะกิมไหมอะไรของแกวะนะ โอ้ยตูน
ขึ้นเมืองจะขับรถเซียน โอ้ผมมือขับเนี่ยตั้งแต่ไหนอะไรแล้ว
เฮ้ยทำไมออกอันนี้สองอันเลยวะโอ้โหหวยตูนสองอันเลย
เอากูลืมผ่าตัดโอ้โห
ซีดีต้องมาแล้วไอ้กล่องแดงพอเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห
ผ่านแล้วร้อนไปที่อาเซฟอะนานๆที จะได้มาซื้อ มาหาปืนยิงร้อนก่อน
เฮ้ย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 แนวตั้งวะ โอ้โห หวยตูนสีขาวมา3อันติดเลยตานี้เนี่ยเงียบครับเซฟว่าของไม่ดีผมว่าเรารีก่อนดีกว่าครับไปหาเอาใหม่ตาหน้าดีกว่า
<laughs> เหมือนเสียงรถมาเลยวะ
ใช่ครับ อะไรสลับเกน X N Y นี่เล่นคอนเทนต์นะดิครับ
เดินปกติยังไม่เดินไม่ตรงเลย
แม่งเด้อ เหมือนคนเมาเหล้าอ่ะ
เออ
เอาเข้าไป
อาลูเอา
เฮ้ยเฮ้ยของแดงชัวร์ อู้
เอาไม่
อู้ของแดงของแดงของแดงไม่ใช่ของใหม่ของแดง
เอาไม่ อยู่หน้าเมืองมึงอะบนรถอะ
มันเข้ามามันเข้ามา ถือว่าสงสารคนดูคนอื่นแล้วกันนะ <laughs>
กูตายโอ้
เอา ตรงไหนอะ
ตีกูแตกแล้วตึกข้างๆนี่ อันนี้จี้เลยนะนี่จี้เลย
ใช่ใช่
เย็ดผมเล่นธรรมดากูยังไม่รอดเลย
วางไงดอม
ไปนั่งไปกับมันดิไปนั่งไปกับมันดิ
วางไงดอม ดอมกูกันด้วยดอม เอาชิบหายแล้ว
อ้าว
ดอม ดอม ดอม
อะไรบนตึกบนตึก
ชั้นไหนวะคิม
ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ผมเห็นแกนที่แกนวายผมก็เลยใส่คอสองมาเลย
อุ้ยเอา มีอีกตัวเหรอ เอาดีใช่เหรอ
ใช่ ปังไม่เดียว
เบิ่ง
อะอะ
แม่งเอ้ย แม่งตะกิมกู
แล้วที่เจิดไปเอาปืนเหี้ยยิงผมวะ
ดีเซิร์ต
โอ้โห
แม่งลบเหลี่ยมจัดอะ
เหี้ยแม่ง
ลบเหลี่ยมตะกิมกูหมดเลย
ไอ้เหี้ยกูโอ้
เสียเชิงใช่ไหม
ดีนะคนดูไม่เยอะกูเขินตาย
<laughs> เอาไหนวะ อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วจ้ะ ปาดออกมา
จะขับรถ
เจ็ดแม่
เดี๋ยวระเบิดแล้วนะมันเลี้ยวหนีอ่ะ เอาเดี๋ยวละ ตรงแล้ว ตายเถอะมึงอ่ะ
995หรือเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ไปกิม แม่งกูนึกว่านุ่น
โอ้ยเหี้ยกูเหนื่อยแทนว่ะ
995จริงปะเนี่ย
หน่อยครับตามอส
ได้ครับ
ความยัง
เอ้ยกิมฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่ง
เฮ้ยฝั่งนู้นเขาได้อะไรไปอย่างวะฝั่งนี้เงียบเงียบแล้ว
เออแกให้ตากิมบ้างดิ เฮ้ยตากิมข้างในข้างในข้างใน
พี่อ้วนพี่อ้วนพี่อ้วน พี่อ้วนแบบน้ำพี่อ้วนแบบน้ำ
ข้างใน โอ้อะไรอ่ะเอ้าทำไมบอทโผล่มาแต่คออ่ะ ดูดิ
มันตาย
คอยืดเลย
เอาคนก่อนเอาคนก่อน ตายด้วย
ตาย
มีป่ะมีป่ะ
ไม่แน่ใจวะ โอ้หวยตูนสองคันสองคัน
อุ้ยต่อกัน
มาไอ้น้อง ขึ้นมาขโมย
ครับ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 โบรโบรมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยแรงจับแรงจับเย้พี่กันเว้ยเฮ้ยตามครับก่อน
เฮ้ยไม่ไปตายยิ้มมันหนีมันดิตูมอุ้ยกูเกือบตายเลย
กูโดนกูติ้วยิงมา
ไม่ได้ไม่ ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไว้ ระวังขวายิงมานะ
ตายหนึ่ง แล้วกูเป็นโรคอะไรกูยิงมันไม่แตกเลยวะ
ไว้ มันเอามันเอามันมันเอามัน
แป๊บนึงเอ้ยไม่ต้องละไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องไอ้นี่ละ มา มันหนีไปไหนวะ ตายปะวะ
ไปมกอ่ะ
เอาตาย เมื่อกี้มึงมีตัวเนียนมาตัวนึงไปไหนละ
โอ้ย
ตาย
นี่หัวปูมันอ่ะ
AR57
ระวังก็มีตัวไกลๆยิงมาอีก
ใช่เหรอ
เออ
แม่งเอ้ยกูหลบตรงไหนได้บ้างวะอยากไปดิพี่หมายอ่างเยอะจัด เมื่อกี้เนี่ยยังมีตี้แจมตะคิมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเคลียร์ของไม่ได้ฮะต้องขี่รถออกไปหาก่อน
ใครกินแค่ขวด
ผม
แค่มึงขยับโลกก็เปลี่ยนกว่ากันนั่นแหละ
มันไม่ยอมยิงต่อวะ
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้รถ drop หรือเปล่าเฮ้ยรถ drop แล้วจะมันจะ
คนไม่กลัวเฮ้ยนี่มันนอนอยู่มันนอนอยู่สายมือเมื่อกี้นี่
แม่ง ไหน ไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ เออ
ได้
มึงนี่มันหัวหมอ
แม่งมีปะวะ โอ้ปืนซิก แล้วนอนกันแบบไอ้นี่จัด
โอ้โหไหนโอ้โห
<laughs> นี่ตรง
เดี๋ยวเรามาโอ้น้ำลายกู
ไม่ใช่อันนี้เมลอน ไม่มีไหนอุ้ยอะไรวะอุ้ยไหนปะเนี่ย เอาไหนตะคิม
ไหน โอ้โห
<laughs> ไอ้เหี้ยไหน
โอ้
เอาใจติดกล่องไอ้เหี้ย
ตายอยู่เลย
<laughs>
พี่ได้ใจนะพี่ได้ยินนะ
เอ๊ะ
ได้ใจ
อย่าหน่อย แล้วดูของผมตอนนี้ครับอิ่มสุดๆเลยนี่ยังเคลียร์ศพตรงนี้ไม่หมดเลยนะครับเหลือศพ2ศพเลย AR57 เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้เก็บเลยฮะวิ่งไปไหนไม่ได้ละ เก็บเสียง
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว ไปก่อน เดี๋ยวตาหน้าของพี่ริวก่อน ไอ้พี่ริวกลับบ้าน
โอ้ยเกม มันเอากูมันเอากู
อะไร
เกมกูไม่อยากตายเหี้ย
ไปพี่กำลัง ไปแล้ว
หากูหามันไม่เจอ
ไปแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย
ยึดแม่มันยิงกู
ไหน
เว้ยเอ้
โอ้ยเหี้ยแล้วกูจะรอดไหมเนี่ยหาแล้ว
ย กูหามันไม่เจอเมื่อกี้หันไปจะสวนอ่ะ
ที่ไหน เฮ้ยมาแล้วเบล
นั่นนะ นี่ลูกอีติ๋มตายซะมึง
เอาตัวนี้แหละ ใช่ไหม
มันชื่อดีอะไรสักอย่างปะ
ดูตรงนี้
แม่เกมพลิกเลยฮะจากมอสรวยกลายเป็นคิมรวยซะงั้นช็อตนี้เนี่ยผมพยายามดูสุดๆเลยฮะแต่มองไม่เห็นจริงๆว่ามันยิงมาจากตรงไหน
เยี่ยม
โอ้โหดูดิ มันจ้องผมอย่างนั้นนะเกม
อ๋อรอเลยหัวรอจั่ว
โอ้ยแม่งยิงหัวโอ้ยโอ้โห
ผมไม่ได้ทำแบบนะ
ไหนวะเนี่ยผม
ผมยกมือสองข้าง
อ๋อตอนแรกมันอยู่ข้างๆผมเว้ยโอ้สวยจัด ผมไปมองหาบนสะพานมันอยู่ข้างๆผมเลยมุมมันอ่ะ
อยู่ในป่า
แม่งจะจมต้นไม้อะไรไงวะ
ตรงนี้เหรอไอ้นี่
โอ้ย
คนเลย เราไปอยู่สิ
แล้วทำไมมันเจอทีละตัวทีละตัววะ อันนี้มันมาหาดักอยู่น่ะ เฮ้ย
มอส
เอ้ยเฮ้ยแต่ว่า
มอส มอส
พี่พาคนไม่มีสมองไปเล่นนะ
มอสมอสขึ้นมามอสขึ้นมาก่อน สวัสดีวัน
ตายตายหรือเปล่าวะ
เล่นมันผม
ไอ้ควายกูเรียกไม่ตอบไม่หันไม่เอาเฮียอะไรเลยไม่กลัวขับรถเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
บนเขา
ตายเฮ้ย
สวย
มีอีกปะวะ
ตายอ่ะ
มันตายเป็นไอตุนไอตะกิบตาย
เฮียแม่งไม่หันไม่จ่าย
มันมีอีกตัวเดี๋ยวกูจัดการเองตุน
เรื่องวันนี้
เอาอยู่ เหี้ยทางขึ้นอยู่ไหนวะ
ใครสวยคู่สวย
กี่ตัววะเนี่ยขอสัก 2ตัวได้ไหม
เหี้ย นี่สวย
2ตัว2ตัว3ตัว สวย ไอตัวนี้ใครได้วะไอตูนปะวะ
ไอ้ตูตาหน้ามึงขับรถนะ
โอ้ยตูนได้เฮ้ยเอ้ย50 บาทกู ตานี้เนี่ยมีผู้ใหญ่ใจดีให้คอนเทนต์ตัวละ50 บาทครับเรียกได้ว่าทรงเซฟเนี่ยผมขี่ข้ามหมดเลยฮะหาคนก่อนครับคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้เนี่ยนานๆมาที มึง mark ไหนเนี่ย mark น้ำเงินเหรอ
เนี่ย ออกสายแล้วออก95แล้ว95แล้วนี่หินหน้าผมนะ180เนี่ย
95
นี่หน้าผมบนหิน60หน้าผมเนี่ย60
ตายตัวเดียวเหรอ
เออ เออเดี๋ยว
แสดงว่าตีนู้น
ไอ้เหี้ยกูไม่มีเกาะแม่งยิงกูไม่ตาย
กลางถนนเหรอ
นี่ตรงนี้ รับ bro ไหนดอก
สวัสดีครับบอย อุ้ย6 ตัว
แต่ผมต้องเก็บ ไอดีไว้แข่ง
คิดว่าจะเยอะกว่านี้อุตส่าห์เตรียมไว้เยอะ
กูบอกเก็บมาแค่นั้นนะ
โอ้โห เฮียมันทิ้งแต่แพ้นะเนี่ย
เอาอีกไหมล่ะแต่ตานี้ผมต้องเล่นลูกซองก่อน
ต้องโดนละ
แล้วตาหน้ามี RPK อีก ข้างล่างปะ
เรื่องล่าง
เฮ้ยหน้าเลยตูนชนเลยขับชนเลย
ไม่เอา
ชนเลยตูน <laughs> RPK ป่ะน่ะตัว RPK ป่ะน่ะตัวนั้นอ่ะ
ไปต่อ
เฮ้ยทำไมรถเราเย็นจังวะ หนึ่งตัวแล้วเว้ย
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
คนยิงรถมา
กูว่าโดนแล้วกูว่าโดนแล้วกูว่าโดนแล้ว
ไอ้ข้างบน
อุ้ยโดนแล้ว
ยิงผมยิงผม
บนไหนล่ะ
บนเขาเนี่ยยิงมาตู้เนี่ยก้อนหินเนี่ย
อุ้ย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 ไอ้ กูยิงไม่ได้
10285 285 บนเขาเนี่ยไม่เจอ
มึงใจกูยิงยังไงล่ะกูลูกซองไอ้ตูน
เอาเลย
เอาดิไปชาร์จดิอยู่ไหนวะ
เออนี่มากูมาละ
เอาดิ
เออมาแล้วผมมาแล้วผมว่าเออลงไปครับเออ
ยิงแม่งเลยไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยตายซะ
แม่ง
แล้วมันตัวเดียวเหรอ
ตาย
เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
ตัวเดียวเหรอ
เหลือข้างล่างอีกเหลือข้างล่างอีกฝั่ง165นู่น
เนี่ย
วิ่งตรงไปบ้าง
แม่งวิ่งหนี น้ำหมดทีนี้ เฮ้ย
นี่น้ำ
เอ้ยนี่มันอยู่นี่
ตายตาย
ไป
ตายตายตาย แม่งเอ้ยวิ่งเลยมาเฉยเลย
มันเลยอ่ะ
ไป เราทำสกินเหรอ แผ่นซีดีมา
เราไปข้าวมันน่าจะเป็นแล้วรออะไรพี่
ไม่ใช่
กว่าจะเสร็จอ่ะ
ขอของแดงสักชิ้น
ชีวิตจบสิ้นอ่ะพี่เอ้ย
ของแกได้เลยอ่ะ
ฮะ AK ไง
ม่วง
AK เอ้ย SA 85 N
ไป แล้วแมปนี้เนี่ยอย่างใหญ่ครับแล้วเอาลูกซองมาเนี่ยมายิงกับสไนฮะแล้วคิดเหรอครับว่าสไนเนี่ยจะไหวกับพวกผมไอ้ตูนเราโดนยิงแล้วเนี่ย ไอ้ตูน ไอ้
ลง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 
ที่มาของคำว่าควายขับรถ 55
ลงลงลงโอ้ยโอ้ยเพนหมดโอ้ย
โอ้ย
เปล่าเอ้ย ตัว
อ้าว กิมกูยิงไม่ได้อยู่บนหัวเนี่ยแม่งกูเห็นแล้วเนี่ยมันว้า ไอ้ตัว
อยาก
กูแม่งเอ้ยสวยจริงๆเลยชีวิตกู ไปขวางเอ้ยน่า เฮ้ยมันไหนนั่นน่ะ
แปลกไอ้เหี้ยรถระเบิด
เฮ้ย เฮ้ย เจ็บกิม กิม กิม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 กิ
พอผมว่ามันพักเบรกก่อนดีกว่าฮะตอนนี้เนี่ยสมองเริ่มไปไกลเลยฮะแวะไปฟาร์มที่คลังแสงแป๊บหนึ่งแล้วกันครับเดี๋ยวกลับมาฟาร์มกันต่อ
ลิสา
โอ้เหยียดแหมปืน
เดี๋ยว
อุ้ย
ข้างหลังโอ้ยข้างหลังตัวนึงข้างหลังตัวนึง
โอ้โหเหรอ เดี๋ยว งงเลย
ตายปะเอ้าโอ้โหไม่ตายอีกแม่ง มันวิ่ง ไปไหนแล้วอ่ะ เออตาย
โดนบอลยิงน็อก
สามคน
อะไรวะมั่วหมดเลยตอนเนี้ย
ที่อ่านว่าอะไรอ่ะ ไม่แต่มันมี H4 สโคปใหม่อ่ะเด็
เอาตัวนี้โดนตะกิม ยิงนี่ตะกิมซ้ำมาเหรอ
ใช่มันน็อกหมด
โอ้ ไม่ไหนดีวะ
ใครบอกว่ามีของแดงแม่งมีจริงไอ้เหี้ย <laughs> มันมีจริงตะกิมไอ้ตัวที่วิ่ง
นี่
เกิดของแดง
หนีผมอ่ะเออ
พอดี
เออ
ถ้ากูเช็คกูได้แล้วนะ
<laughs> ก็ว่ามันวิ่งไม่เอาอะไรเลย
เอ้า
เอ้า ไอ้ตูนพี่มึงโดนอ่ะ
ไปกดออกเลย กดออกเลย
แกตายเหรอ
ผมรอกดออกอยู่
ขอบคุณครับ ค่าเซ็ตอะไรพี่ค่าปืนอะปืนแม่งไหมนะ
ตะกิมตายเหรอวะไอ้ตูน
ผมรอกดออกอยู่ ใช่
เอ้า
ไปเถอะ
ได้ไหนไหมน่ะ
ไอตัวแม่งไม่เอาผมสักบาทอะไม่ได้
ฮะ เกี่ยวอะไรกับผมอีกอะ
เฮียแต่ว่าบอกมาช่วยคิมไม่พี่
โอ้โหทันเหรอไปช่วยก็
<laughs>
เฮีย
ไม่ทันอยู่ดีอ่ะ
แม่ง ต่อไปตัวละ50 บาทแป๊บนึงนะ
ตัวนี้ตะคิมยิงไว้ให้ผมนี่หว่า แม่กลับมาคลังแสงก็อิ่มกันแบบจุกๆเลยครับป่ะสับสวิตช์ออกกันดีกว่าครับ อุ้ย
ได้
ออก900,000แน่
ผมเคยยัดเนี่ย ไอ้เหี้ยบอดยิงอะไร ขอทุกคนวางคนอ่ะ
ก่อนหรือคนเอาให้ดี
ไปประตูเปิดเหรอวะ
คนอีมอส
อ๋อแม่นจัดเห็นไหม
กูว่าอยู่แม่งยิงผมขารถไอ้ห่า
มี
แตก
คน
อุ้ยของมึงพี่
มีตัวนึงแล้วมีตัวนึงแล้ว
เออไปพี่ปั๊มรถจอพอ
มันน็อกอยู่มันน็อกอยู่มันน็อกอยู่
ไหนไหนหาหน่อยดิ
อยู่ในนี้แล้วเติร์ปีอ่ะ
พี่อย่าลืมเกียร์อะไรนะ
ใช่ปะ
เจ้าของคอนเทนต์M16อยู่ไหมครับ
เปลี่ยนรถ เฮ้ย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 มันเอาจริงมันเอาจอดจอดเกมมันต้องเจอกับเราสักไม่จะเลี้ยงทำเหี้ยอะไรเกมตรงนี้มันโล่งโอ้ยเกมกูใครขับรถมา ไอ้ตูนมึงเอายูแบนไปเก็บเลย
ตาย
เลี้ยวชนไง
ไอ้ข้าง
เนี่ยอยู่ผมเนี่ย
โอ้ย
ขอดิขอดิขอดิ
แล้ว ไอ้ตูนแล้วไอ้ตูนมึงวิ่งเนี่ยเออวิ่งไปวิ่งไป
เอาคุณ
เอาไอ้ควายเอ้ย
โอ้ยเหี้ย กูก็ยืนมองตั้งนานเหยียบแม่งกูยิงเลย
ไอ้เหี้ยกูหักผมหักห้าได้ไงวะคนดูไอ้นั่นยิงผมหักห้าเลยเหรอ
แล้วกูอยู่เฉยๆกูตายเหยียดบอมไอ้เหี้ย เออดีแล้วกูขี้เกียจขับรถ เหี้ย กูยืนอยู่มองอยู่เฉยกูตายกูเอ้ย
มึงแพ้ SVD อะนะไอ้ตูน
ไม่ผมลงมาผมก็หักห้าแล้ว
ไอ้เหี้ยจริงๆไม่ยิงมายิงกูตายสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูยืนมองอยู่เฉยกูผิดอะไรอ่ะ
โอ้ ไอ้เหี้ยนี่โคตรแม่นอ่ะเอา SVD ยิงตายสองเลย แม่น
เหี้ย
แม่นจริงอ่ะไอ้เนี่ย
กูยืนอยู่เฉยๆของกู มันใส่เบอร์เอ็ดเหรอที่มันใส่
เฮ้ยอะไรอีกวะ ไอ้ตูน
ไหนอะไรตรงไหนอีก
ข้างหลังอ่ะ
รถมาอีก มาแล้วพี่มอส
ให้มันมาให้มันมากูล็อกเป้ารอแล้ว
ตายเลยไอ้เหี้ย รถไหน
มึงเฮียกูนี่ของก็ดีเลย อันนี้ อะไรวะ โอ้นี่ไง DK8 ด้วย ว่ะวิพอดี
6 ตัว อยู่ตอนไหนวะ
160,000ไอ้เหี้ยเอ้ยคุ้ม995กูไหมเนี่ย เฮ้ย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 
รถใครอ่ะ
เฮ้ยกูด่าโดนแล้วเราโดนเล่นแล้วเราโดนเล่นแล้ว เฮ้ยแม่ง
รถเราระเบิดเหรอ
ไม่เราโดนเล่นแล้วจากฝั่งไหน
ได้
หาพิกัดก่อนเลย
แต่มันยิงมาจากไกลๆมันเห็นแค่รถอ่ะมันไม่เห็นคนอ่ะ
วี
มันจะชนกูไอ้ตุน ก็มาสิวะ มาสิวะ มึงจอดมึงจอดมึงแตก
มาดิวะ มาดิวะหยุดแมม
มึงจอดมึงแตก
มาดิวะ
มึงจอดมึงแตก
มา เอามันพี่มอส
มึงจอดมึงแตก
ไอ้เหี้ยหมดเลยจัด
ไอ้เป็นใครวะ
แต่ฝั่งนู้นน่ะตอนใน AX ยิงเรา
รายใหญ่นะ
ใช่ AX ตัว
มันยิงรถเราใช่ไหม
ใช่มันยิงรถเรา
ที่รถแตกอ่ะ กระสุนหมดไม่แตกเลย กระสุนหมดเลย
มามึงลงมา
พี่คิมเอามันกระสุนหมดไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่คิมมันติดพี่คิมมันติดเอามัน
ตะกี้มาวัด
ยิงไม่ร่วงได้ไงวะ
เอามันพี่คิมเดี๋ยวดิ คิมซี่มันเรียกว่าอะไรคิมซี่
ตายปะมันตายปะ
ไปหนึ่ง อะไร
กูใส่อยู่กูใส่อยู่
เออเอา
แม่งไม่งั้น
โอ้โหสนามโคตรสนามนรกอะ
เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว แม่งมึงคิดว่าเป็นใครวะ
บอสบอสบอสหรือเปล่าเนี่ย
บอสก็ดีดิ
ถ้าขับขึ้นรถ
บอสก็เหี้ยแล้วแต่กิมมาคนเดียว
ไม่ใช่บอสไม่ใช่บอสคน
อ่ะตายกูแม่นจัด
คันนึงคันนึง
มึงดูมึงดู แม่โอ้ไอ้เหี้ย3 คัน
ใช่หรอ
เจ็บทุกตัว
โอ้ยเยอะเยอะ
แหมมตาย
มีบ้านนี้คันนึงไปไหนอะ
อีกคันนึงมันขี่ถลายเข้าไปนู่น กู ให้มันรู้กันไปวะ
ไปไหนอะ
ไปกลางแม่งชนแม่งเลย
ไปกินไปไหม
ไปก่อนเลย
เออไป สะพานแล้วเลี้ยวขวานะเว้ยออกสะพานเลี้ยวขวาขึ้นบน
ขึ้นทางไหนวะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเขานี่แหละ ไอ้โดนกูตาย
โอ้
เอ๊ะเหี้ยไปยังเก่า เกาเหลาดีกว่าเย้ย
มึงตายเหรอ
ไปยังเก่าเกาเหลาดีกว่าเหี้ย
เอ้ยเราสองคนนี่มันจอดเป็นนี้ตลอดเลยนะ
เอ้า
เอ้าตะกิมตายไอ้ตอน
จอดแม่งตรง ฮะ
อยู่ข้างบนนั่นแหละ
เอาไอ้
ตะกิมตายมันคนละตัวกันนั่นแหละบนหัวมึงนั่นแหละบนหัวมึงอะ
เหี้ยนี่นะกูจำชื่อได้อะ
มันต้องอยู่แถวนี้แหละมุมเอื้อ
ฮะ ไอ้เหี้ยนี่หลายรอบแล้ว
ไอ้
เหี้ยแม่งหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
ห้าขีด
ผมพักก่อนนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลย กินลูกปืนอิ่มเลยวันนี้